แม่กอกาไม่มีตัวสะกด ตัวมามือดำแม่กงมีงองูสะกด แทงแรงปลิงงงแม่กมมีมอมาสะกด ลมแต้มมุมมอมงมสนามคำราม แม่เกยมียอยักษ์สะกด โปรยปุยเฉยลอยแม่เกามีวอแหวนสะกด กาวเปลวเปรี้ยวแมวแม่กกมีกอไก่สะกด ปักเด็กเมฆแฝกปากหอยทากบริจาค แม่กบมีบอใบไม้สะกด กราบบาบลาบดิบแม่คนมีนอนหนูสะกด จานบ้านหินคลานแม่กดมีดอเด็กสะกด แปดก๊าซตรวจขวดจรวดตำรวจผู้หมวด แม่กอกาไม่มีตัวสะกด ตัวมามือดำแม่กงมีงองูสะกด แทงแรงปลิงงงแม่กมมีมอมาสะกด ลมแต้มมุมมอมงมสนามคำราม แม่เกยมียอยักษ์สะกด โปรยปุยเฉยลอยแม่เกามีวอแหวนสะกด กาวเปลวเปรี้ยวแมวแม่กกมีกอไก่สะกด ปักเด็กเมฆแฝกปากหอยทากบริจาค แม่กบมีบอใบไม้สะกด กราบบาบลาบดิบแม่คนมีนอนหนูสะกด จานบ้านหินคลานแม่กดมีดอเด็กสะกด แปดก๊าซตรวจขวดจรวดตำรวจผู้หมวด
สวัสดีค่ะน้องๆ วันนี้เราจะมาดูมาตราตัวสะกดกัน ส่วนจะเป็นมาตราอะไรนั้น น้องๆลองทายจากปริศนาคำทายต่อไปนี้ดูนะคะ อะไรเอ่ย เกิดมามีหาง ไม่มีขา พอโตขึ้นมา มีขา ไม่มีหาง คำตอบก็คือ กบค่ะ และมาตราที่จะพาน้องๆมารู้จักในวันนี้ก็คือ มาตราแม่กบ นั่นเองค่ะ
พร้อมแล้วหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะ มาตรากบนะคะ เป็นคำที่ผสมกับสระต่างๆ และมีบอใบไม้นะคะ เป็นพยัญชนะท้าย หรือเป็นตัวสะกดตรงตามมาตราค่ะ และยังมีพยัญชนะอื่นๆด้วยนะคะ ที่ออกเสียงอยู่ในมาตราแม่กบ ก็คือ ปอปา พอพาน พอสำเภา และฟอฟันค่ะ ปอปา พอพาน พอสำเภา และฟอฟันพวกนี้เป็นตัวสะกดที่อยู่ในมาตราแม่กบ แต่เป็นตัวสะกดที่ไม่ตรงตามมาตรานะคะ แต่ว่าเราจะออกเสียงเหมือนมีบอใบไม้สะกดเหมือนกันค่ะ เรามารู้จักคำที่อยู่ในมาตรากบ โดยที่เป็นคำที่มีบอใบไม้สะกดก่อนนะคะ นักเรียนออกเสียงตามคุณครูค่ะ หีบ กุหลาบ สิบ ยางลบ ทับทิม ตะเกียบ กลีบ ครีบ กราบ กลับ จบ ปรับ จับ ราบ หาบ ทับ รีบ ซบ สูบ อาบน้ำ กับข้าว สมทบ ค่าปรับ ห้องหับ สำรับ คับขัน กลบเกลื่อน กำชับ จำนวนนับ เครื่องประดับ เราเรียนรู้คำที่อยู่ในมาตราแม่กบ โดยที่มีตัวสะกดเป็นบอใบไม้ไปแล้วนะคะ ทีนี้เรามาดูตัวสะกดที่เป็นตัวพยัญชนะอื่นๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นปอปา พอพาน ฟอฟัน หรือพอสำเภานะคะ คำที่ใช้ปอปาเป็นตัวสะกด แต่อยู่ในมาตราแม่กบเหมือนกัน นักเรียนอ่านออกเสียงตามคุณครูนะคะ รูป แอปเปิล บุปผา ธูป ทวีป เทปใส สัปดาห์ บาป คำสาป สรุป อุปโภค อุปถัมภ์ สาปแช่ง ลิปสติก ค่ะ ทีนี้เรามาเรียนรู้คำที่อยู่ในมาตราแม่กบ แต่ลงท้ายด้วยตัวสะกดที่เป็นพอพานต่อเลยนะคะ นักเรียนออกเสียงตามคุณครูค่ะ ทัพพี โทรศัพท์ ชูชีพ เคารพ ยาเสพติด ทรัพย์สิน ภาพ ลพบุรี คำศัพท์ ผลลัพธ์ อพยพ อาชีพ สุภาพ สุขภาพ กองทัพ ประสบ เรามาดูคำในมาตราแม่กบที่ลงท้ายด้วยตัวฟอฟันเป็นตัวสะกดนะคะ นักเรียนอ่านออกเสียงคำตามคุณครูเลยค่ะ กราฟ ยีราฟ ไมโครเวฟ ลิฟต์ บุฟเฟ่ เสิร์ฟ ค่ะ ทีนี้เรามาถึงตัวพยัญชนะตัวสุดท้ายที่อยู่ในมาตราแม่กบแล้วนะคะ คือคำที่ลงท้ายด้วยตัวพอสำเภาเป็นตัวสะกด นักเรียนอ่านออกเสียงตามคุณครูเลยนะคะ โชคลาภ โลภ ปรารภ นบ ค่ะ เรามาทบทวนกันอีกครั้งนะคะ คำในมาตรากบจะเป็นคำที่ผสมกับสระต่างๆ มีบอใบไม้เป็นพยัญชนะท้าย หรือเป็นตัวสะกดที่ตรงตามมาตรา และยังมีพยัญชนะอื่นๆอีก คือปอปา พอพาน พอสำเภา และฟอฟันเป็นตัวสะกด ที่ออกเสียงเหมือนมีบอใบไม้เป็นตัวสะกด ที่เป็นตัวสะกดไม่ตรงตามมาตรานะคะ ทีนี้คุณครูจะมีชิ้นงานให้นักเรียนทำด้วยค่ะ เป็นการทบทวนความรู้เกี่ยวกับมาตราตัวสะกดมาตรากบนะคะ งานคุณครูไม่ยากเลยค่ะ โดยนักเรียนนะคะ เลือกคำที่อยู่ในมาตราตัวสะกด มาตรากบนี้นะคะจำนวน ห้า คำค่ะ เขียนลงในสมุดวิชาภาษาไทย โดยเขียนเป็นตัวบรรจงครึ่งบรรทัดนะคะ เมื่อเขียนเสร็จแล้ว ให้นักเรียนค่ะ แต่งประโยคจากคำในมาตรากบที่นักเรียนเลือกนั่นแหละค่ะ วิธีการส่งงานนะคะ ให้นักเรียนถ่ายรูปขณะที่นักเรียนกำลังนั่งทำงานวิชาภาษาไทย และถ่ายรูปชิ้นงานเมื่อเสร็จแล้วนะคะ ส่งในอัลบั้มวิชาภาษาไทย ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ไม่ยากเลยนะคะ ขอให้นักเรียนทุกคนสู้ๆนะคะ ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ แล้วเรามาพบกันใหม่ในชั่วโมงถัดไปนะคะนักเรียน วันนี้สวัสดีค่ะ